สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ พ้อกันอีกแล้วครับกับช่องเอ็นดูเฮาเต๊อะ พาพี่น้องมาหาอยู่หากินอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ มาดักใส่กุ้ง มุ้งกุ้งนะครับ มุ้งห้าหลังคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาซ้ำหมายเก่าเนาะครับเนาะ น้ำเหมืองเส้นนี้ก็ยังครับพุ่นนะครับ จากหลังบ้านผมพุ่นนะครับ มาครับ ไปเนาะครับเนาะ ก็ไปอีกหลายหมู่บ้านนะครับ ลงไปลุ่มพุ่นแล้วครับ ค่ำแล้วครับช่วงนี้ ค่ำแล้วนะครับเนาะ ตะเว็นตกหมดแล้วครับ ห้าหลังครับเนาะ ใส่เฮาบ่หลาย เฮาเลยมาค่ำจักหน่อย ยากภารกิจอยู่ในบ้านอยู่ เอาข้าวให้เป็ดให้ไก่ครับเนาะ มันได้ค่ำ ได้พาพี่น้องออกมาหาอยู่หากินค่ำจักหน่อยนะครับ อย่าเบื่อกันนะครับเด้อ ได้บ่ได้ก็ได้ ไปลุ้นนำกันเลยนะครับเนาะ ไปครับ เดี๋ยวเฮาก็สิไปใส่นำกันเลยเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มาซ้ำหมายเก่าครับ มาซ้ำหมายเก่า ห่างกัน โอ้ หลายมื้ออยู่เด้ หลายมื้ออยู่ครับ หลายมื้ออยู่ มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆแหละเนาะครับเนาะ ปลากุ้ง น้ำหน่อยๆ มันก็ขึ้นไต่ขึ้นมาได้ครับกุ้ง โอ้ย ลมจ่อยๆ มาแล้วครับพี่น้อง บ่แม่นฝนสิตกอีกบ่เนาะ ไปครับ ฟ้าวใส่ครับ ค่ำแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนั้นเฮาใส่เทิงๆ นี่สองหลังบ่ค่อยได้เนาะครับเนาะ ไปใส่ทั้งใต้พุ้นละ หม่องเก่าเฮาพุ้นละ ครับเนาะ เฮาก็สิใส่ไว้นี่ละ ไปครับหลังต่อไปครับ ใกล้แล้วนะครับเนาะและอีกหลังหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง หมดแล้วครับหมดแล้วและอีกหลังเดียวครับ หลังนี้หักบนนี้ก็ก๊อกเล็กก๊อกเล็ก มาหักนะครับเนาะ มันจะเท่าครับบ่ใส่หุ่น ใส่นี่แหละที่ใส่ หุ่นมันมีแต่เท่า เรียบร้อยเนาะครับเนาะหมดแล้วครับ ก็ใส่หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ขอในเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานมาดักใส่กุ้งมื้อนี้ก็ขอ หรือมุ้งกุ้งแล้วครับก็ขอกุ้งไปอยากไปกินนี่เด้อครับเด้อพอได้ก้อยก็เอาละ บ่เอาหลายหรอกครับเนาะบ่ได้หาไปขายครับ นี่นะครับนะผมย้ำทุกคลิปครับไปหากิน อย่างน้อยเขาก็ขอเพิ่นครับ เขาหากินกับธรรมชาติเนาะครับเนาะต้องขอเพิ่นครับ ผมก็หิลัดขึ้นนี่เลยนะครับเด้อ บ่ย่างกับพุ่นดอก ขึ้นได้บ่ได้บ่ฮู้คือกันเด้อครับเด้อเดี๋ยวลองเบิ่งก่อน ถ้าขึ้นบ่ได้เขาก็สิไปพุ่นครับ โอ้ ขึ้นยากแท้ ได้อยู่ครับพี่น้อง โอ้มีแต่ขี้ดินบาดนี่เต็มขาอันเนี้ย ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ หาหลังครับมุ่งหาหลังมันบ่หลาย เดี๋ยวผมได้ไปเฮ็ดงานมือใดสัก วิกหน้านี่ผมสิสั่งมาอีกอยู่ครับจักหาอันเนาะครับเนาะ พุ่นละครับถ้ามาลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าพุ่นละครับว่าเฮาสิได้กุ้งพอก้อยบ่หรือจังใดเนาะครับก็ถ้ามาลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าพุ่นเนาะครับเนาะ นี่ผมก็สิเข้าบ้านแล้วครับค่ำแล้ว พุ่นครับมืดหมดแล้วครับ ดอยนางนอนก็เหลียวบ่เห็นแล้วครับมื้อนี้ ค่ำครับค่ำ ผมถึงกอกมาค่ำคู่มื้อแล้วครับ <laughs> บ่แม่นค่ำแต่มื้อนี้เนาะครับเนาะ ไปนะครับเนาะเข้าบ้านกันครับ มาลุ้นนำกันพุ่นละ มื้ออื่น6 โมงพุ่นละครับ6 โมงกว่าๆพุ่นละ ไปว่าเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ไปครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะพ้อกันอีกแล้วครับยามมื้อเช้าครับยามมื้อเช้า ก็6 โมงกว่าๆนี่แหละครับ6 โมง ครึ่งแล้วล่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ก็พาพี่น้องออกมายามไส้กุ้งคือเก่าล่ะครับไส้ที่เฮาดักไว้ว่านหาหลังค่ำๆเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าเนาะครับเนาะ คุณตะเวนกำลังสิขึ้นครับพี่น้อง คุณนะครับ ตะเวนกำลังสิขึ้นนะครับเนาะ คุณละปลายไม้คุณละแดงๆคุณคือจะบ่เห็นดอก ไปครับผมก็หยิบไป เฝ้าพาพี่น้อง ไปยามไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะว่าจะมีกุ้งพอได้ก้อยบ่ครับไปลุ้นนำกันเลยนะครับไปครับ เดี๋ยวผมเกียร์รถเสียงไว้นี่ก่อนครับพี่น้อง เสียงง่ายๆครับ ไป ยามลงไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ มีกุ้งพอได้ก้อยบ่มื้อนี้มาแต่หมายเก่าไรก็ได้หมดแล้วบ่เนาะ <laughs> ได้บ่ได้ก็อย่าเบื่อกันนะครับเด้อ คือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มีอยู่เนาะครับเนาะบ่หลายบ่หลายเท่าใดครับ มีอยู่ หมดแล้วบ่เนาะกุ้งนี่ โอ้ย ก็มีบ่หลายครับพี่น้องมื้อนี้หรือเป็นที่เฮาบ่ได้เอา มันหยังปกไว้บ่ครับมันบ่เข้า นี่บ่ได้หลายดอกนี่มื้อนี้ คือสิบ่หมานเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยังสิได้มี อันนี้มีอยู่นะครับเนาะ มีปนกันไปละ ทั้งปูทั้งปลาทั้งเท่า อีกสองหลังนะครับเนาะ เหมือนกันครับ คืออยู่คืออยู่ หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย ครับ มีแต่ป่าเนาะครับพี่น้อง แล้วก็กุ้งก็สิมีหรอวะบ่หลายครับบ่หลาย มันเหมือดหรือบ่หูครับ ไปนะครับเนาะ เสร็จหมดแล้วครับ พาพ่อแม่พี่น้องมายามเบิ่ง ก็ได้อยู่ครับมื้อนี้ได้บ่หลายเนาะครับเนาะบ่คือ 2-3 คลิปที่ก่อนพุ่นที่เฮาดัก ซ้ำหมายเก่าครับ ใส่ก็บ่หลายดอกใส่หาหลัง ไปยามมาแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง ผลปรากฏว่า ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้บ่หลายเนาะครับเนาะ ได้ แต่พอ โอ้ บ่หลายดอก กุ้งก็ได้จักหน่อยนี่แหละครับ จักถ้วยน้อยนี่ก็บ่ถึงดอกครับ บ่คือคลิปก่อนพู้นเนาะครับเนาะ คลิปเฮามาดักใหม่ๆ พู้น คลิปเฮามาดักใหม่ๆ พู้นได้หลายเด้อครับเด้อ มันคือจะหมดแล้วไปแน่แล้วบ่ฮู้ครับ บ่ค่อยเข้าแล้วครับ บ่คือทางเทิงพู้นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงเฮาสิไปซ้ำทางเทิงพู้นเบิ่งอีกครับ ทางเทิงพู้นคืออยู่ หม่องที่เฮาดัก ที่มันมีตรงโค้งพู้นละครับ ตรงต้นทำสา ต้นก้ามปูพู้นละครับ พู้นละ ตรงโค้งพู้นละ เดี๋ยวไปมื้อแลงเฮาสิดักพู้นเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮาพาลงมาดักซ้ำหมายเก่าทางลุ่มนี่ก็ได้อยู่ครับ แต่ได้บ่หลายนะครับเนาะ ได้ปลาน้อยก็ได้ประมาณจักหมกน้อยหนึ่งนี่แหละ ใส่ใบตองแล้วก็จะได้จักหมกน้อยๆ นี่ครับ ทำปรับทำนี่นะครับ นะครับเนาะ อย่าเบื่อกันนะครับเด้อ ไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้นำนะครับ ช่องเอ็นดูเฮาเต๊อะก็ขอตัวลาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ บ่ได้ไปสรุปผลงานให้เบิ่งนะครับเด้อ มันได้หน่อย <coughs> ไปครับ เข้าบ้านเนาะครับเนาะ